h e l lo everyone สบายดีมาทุกคนมื่อนี้มาเหียนภาษาอังกฤษกับซอง San English Channel ซึ่งบทเรียนในเมืนน่อนี้พอจะมาสอนก็คือวิธีการน้ำใส้แคนหรือคูดใส้ต่างกันแบบใดใส้ในกรณีใดซึ่งคลิปนี้มีคำตอบเพามาเหียนนำกันเลยสำหรับการน้ำใส้แคนหลือคูดในภาษาอังกฤษแล้วจะแบ่งออกเป็นสวิธีการนํำใส้หลักๆก็คือหใส้บอกถึงความสามารถ สองใส่ในประโยคขอห้องและ 3. ใส่บง่งบอกถึงความเปลี่ยนไปได้หรือแสดงความคิดความเห็นซึ่งเมื่อนี้เราจะมาใจแยกและมาสอนเกี่ยวกับการจำแนกว่าแค้นกับพูดนี่มันใส่ต่างกันแนวใ,ใดกรณีนี้ใส่ต่างกันแนวใดกรณีน,น,นั้นใส่คือกันแนวใดซึ่งท้าทาไดีเรหยนเขาเก็กจะสามารถหู้และเป็นพื้นฐานให้พวกเขาสามารถนำไปใส่ ได้เข้าใจแค้นกับคูดได้ง่ายขึ้นเขามาเข้าเกี่ยวกับตัวอย่างกนนารนําใส่แคนและคูดในกรณีธรรมบิดกรณีที่ใส่บ่งบอกถึงความสามารถแคนตัวนี้ใส่บอกถึงความสามารถเขาสามารถเหตุใด,ดส่วนคูดตัวนี้เป็นอดีตของแคนแปลว่าเขาเคยมีความสามารถแต่ว่าความสามารถเหล่านั้นได้สูญเสียไปแล้วเขามาเข้าเบื้องตัวอย่างกันเลยตัวอย่างตัวธรรมิตอ่านว่าไอแค p น a y p i a ปีนคอยสามารถลินเปียโน ตัวส I could play piano คอยเคยเล่นเปียโนได้หรือเคยมีความสามารถเล่นเปียโนได้ตัวที่ 3. Can you speak English เจ้าสามารถว่าภาษาอังกฤษบอซีก็คือ Could you speak English เจ้าเคยมีความสามารถว่าภาษาอังกฤษบอชื่อง่ายๆเนาะสำหรับตัวนี้ can ก็ให้จื้อแบบแปลว่าสามารถส่วนคูดก็เคยเคยความสามารถแต่ว่าความสามารถเหล่านั้นเขาก็สูญเสียแล้วมาหอดปัจจุบันแสดงว่าบบมีแล้วเขามาเบิ่งเกี่ยวกับการน้ำใส่แคนและคูดในกรณีที่2คือใส่ในประโยคหองขอหรือหองขอความสวยเลือสําหรับแขนตัวนี้จะใส่กับคนที่หุจักหรือสนิทแต่ว่าบบเปลนทางการเนาะ ส่วนคูตัวนี้ใส่กับผู้ที่อาวุโสห,หรือมีอายุสูงกว่าเฮาผู้ที่เฮาบรสนิทหรือบริหุจักแต่จะเป็นทางการสำหรับคูตัวนี้ขอสังเกตเกี่ยวกับการนำใส่ตัวอย่างแคนกับคูในกรณีที่สองกรณีที่สองนี่ก็ใส่วงบอกถึงประโยคของของเนาะอันลักๆที่เราจะต้องจื้อก็คือนึ่งเข้ามาสังเกตว่าจะต้องมีพีธีอยู่ทางหลังแล้วก เวลา can อยูกัต่างๆนอตๆแล้วก็จะมี please อยู่ทางหลังคูดก็คือกันเวลาเขาตอบก็ตอบตามตอนนั้นสมุติเขาถามแค n ก็ y e s i can แล้วก็คูดก็ y e s of ค u d จุดที่เป็นข้อที่ควรจือก็คือคูดนี้จะมีความสุภาพลายกระเคนเวลาเขาใส่เขาต้องจือว่าตัวนี้เนาะสำหรับคูดนี้จะใส่กับคนที่เขาบอสนิทแล้วก็ผู้ที่อาลุโซซึ่งจะบ่งบอกถึงความสุภาพ ส่วนแค่นันี่เป็นคนที่หอาสนิทหรือหูจักดีหรืแล้วก็บบ,บเป็นทางการเนาะพูดจะเป็นทางการเขามาเบิ้งตัวอย่างเนาะ Can you speak slowly, please การล่นลาบอกค่อยๆเดต่อไป Could you open the door, please ก็คือการุณาเปิดประตูให้เดสํสำหรับการนัใไส แค่กับคูดในกรณีที่3ตัวนี้เนาะจะใส่บอกถึงความสามารถเป็นไปได้หรือเสนอความคิดเห็นสําหรับแคนนี้เนาะแคนตรงนี้จะบอกถึงความเป็นไปได้ส่วนคูดนี่เขาจะใช้เสนอความคิดเห็นเขามาเบิ่งตัวอย่างเนาะ you can call to me anytime แปลว่าเจ้าสามารถโทรหาคอยได้ตลอดเด้อจะมีคำว่าเด้อเนาะแลวก I can do that for you ค້อยสามารถเห็ดส <You S 1> ิ่งนั้นให้เจ้าเดอส่วนคำว่าคู่ตัวนี้จะแปลว่าเนาะตัวอย่าง You could play football with them in the evening เจ้าสามารถไปเตะบานกับพวกเขาได้ในตอนแรงก็จบลงไปแล้วสําหรับบุญเรียนในมือนี อยากให้สอนบเทเรียนแบบใดหรืออยากให้นำเสนอบเทเรียนแบบใดสามารถคอมเมนต์ใต้ลุมวิดีโอนี้ได้สุดท้ายนี้ขอฟ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการฮิตคลิปต่อไป thank you for watching ขอบใจสำหรับการติดตาม